ปาณาติปาตาเวรมณี อทินนาทานาเวรมณี
ในการขับเคลื่อนหมู่บ้านรักษาศีลห้าใน วัดศรีเจริญสุข ก็มีการอบรม ปฏิบัติธรรมของกลุ่มนักเรียนจัดกิจกรรม ทุกอย่างที่เกี่ยวกับศีลห้า ไม่ว่ากิจกรรม ข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ก็จะมีการปล่อยสัตว์ ปล่อยปลา การลักทรัพย์ก็มีการ สร้าง ด้านสัมมาอาชีพเกี่ยวกับ กลุ่มทอผ้ากลุ่มจักสาน แล้วก็ด้าน ข้อสามก็คือมีการอบรม เกี่ยวกับการ ข้อมูลประพฤติผิดในกามก็คือให้ความรู้เกี่ยวกับนักเรียน ว่าการมี ครอบครัวก่อนสมควรแบบนี้ก็จะ ให้ความลำบากหรืออะไรประมาณนี้ ส่วนศีลข้อสี่การมุสาก็คือ มีการขับร้องสารพัน สวดมนต์ไหว้พระ ศีลข้อห้าก็จะมีการ ออกกำลังกาย มีกลุ่มเยาวชนที่มาพายเรือแล้วก็ลานทำลานกีฬาอยู่ในวัด ส่วนการสนับสนุนก็คือหนึ่งสถานที่วัดก็จะเป็นที่ ชุมชนกลางเลยมีอะไรก็จะเรียกกันประชุมที่วัด ไม่ว่ากิจกรรมอะไรก็จะทำที่วัด มีการอบรมอะไรก็จะเชิญทั้งผู้ใหญ่ มาอบรมที่วัด เพื่อจะได้ความรู้ซึ่งกันและกันแลกเปลี่ยนความรู้ว่าเราจะดำเนินงานไปทางไหน แลกเปลี่ยนความคิดกันยังไงต่างฝ่ายต่างให้ข้อเสนอคิดซึ่งกันและกัน ความสำเร็จในการดำเนินงานโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าคิดว่า ประสบผลความสำเร็จสูงมากครับแต่ก่อน เยาวชนยังไม่รู้จักวัดยังไม่รู้จักความสามัคคีตั้งแต่มีโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าเข้ามาคือดึงเยาวชนเข้ามาในการปฏิบัติธรรมนักเรียนก็จะรู้กฎวินัย และความสามัคคีก็ได้หมู่ชุมชนของนักเรียนได้การขับเคลื่อนมีความสามัคคี มีการพายเรือ มีการเล่นกีฬาอยู่ในวัดก็จะมีความ ที่ไม่ออกลู่นอกลู่นอกทาง ปัจจัยที่สำเร็จ น่าจะอยู่ในชุมชนเพราะว่าแต่ก่อน ด้านสัมมาอาชีพ ที่เราไม่ค่อยจะรู้จักเท่าไหร่ก็คือหาเช้ากินค่ำแต่ทุกวันนี้ก็มีการ กลุ่มทอผ้ากลุ่มจักสานที่มีบทบาทในการสร้างรายได้เข้ามาในหมู่ชุมชน ประโยชน์ของโครงการรักษาศีลห้ามีมากเลยเพราะว่าหนึ่ง ได้ความสมัครสมานสามัคคีในหมู่ชุมชน ได้ความสงบ ได้ความรู้ผิดรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองแม้แต่นักเรียนก็ได้รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
ครับ ผมนายสมพรเพชรดีคาย ผู้ใหญ่บ้านหนองสังหมู่ที่สิบตำบลหนองสังอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม ที่หนองสังนะครับก็จะเป็นลักษณะของการปกครองแบบบ้านแฝดนะครับหกหมู่บ้าน ทีนี้มีงานประเพณีต่างๆทั้งหกหมู่บ้านก็จะมาช่วยกันอย่างเช่นที่วัดศรีเจริญสุขแห่งนี้ ทุกหมู่นะครับก็จะมารวมตัวกันทางนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นประเพณีฮีตสิบสองคองสิบสี่ซึ่งก็มี ทุกเดือนนะครับไม่ว่าจะเป็นบุญกองข้าวบุญพเวทบุญแข่งเรือบุญ อะไรต่างๆแล้วก็งานในชุมชนด้วยนะครับเพราะฉะนั้น งานต่างๆนี้มันคือทั้งหกหมู่เราก็จะไปช่วยกัน นะครับเพราะนั้น ราษฎรก็เลย มีความเป็นอยู่ที่แบบว่าพึ่งพาอาศัยกันนะครับก็ไม่ค่อยจะมีในเรื่องของ คดีความนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ทะเลาะวิวาทหรือว่าอะไรต่างๆตามศีลข้อห้านะครับก็ ถ้าเป็นคดีใหญ่ๆก็ไม่มีนะครับ
ชุมชนวัดศรีเจริญสุขบ้านหนองสังหมู่ที่สิบได้ดำเนินการโครงการและกิจกรรมต่างๆเพื่อเป็นการพัฒนาชุมชนและยกระดับคุณภาพชีวิตให้อยู่ดีมีสุขมากยิ่งขึ้นโดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาตามโครงการที่ได้ดำเนินการดังนี้ข้อมูลพื้นฐานหมู่บ้าน บ้านหนองสังหมู่ที่สิบตำบลหนองสังอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมมีประชากรรวมทั้งสิ้น สี่ร้อยเก้าสิบสี่ คนโครงการหรือกิจกรรมที่หมู่บ้านดำเนินการ รางวัลที่ได้รับ ข้อมูลเกี่ยวกับคดีความในหมู่บ้านในรอบสามปีมีจำนวนสิบคดีข้อมูลเกี่ยวกับยาเสพติดของหมู่บ้านในรอบสามปีมีเก้าคดีข้อมูลการทะเลาะวิวาทและการก่อความไม่สงบสุขในรอบสามปีไม่มีการทะเลาะวิวาทข้อมูลสาธารณสุขในรอบสามปีมีผู้ป่วยติดเตียงจำนวนสองคนผู้ป่วยติดบ้านจำนวนสิบหกคนไม่มีการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันสมควรมีผู้อยู่คนเดียวและผู้พิการจำนวนสามสิบสามคน กิจกรรมการรักษาศีลข้อที่หนึ่งโครงการปล่อยปลาคืนสู่ธรรมชาติอ่างเก็บน้ำหนองสังกำหนดเขตอภัยทานเพื่อรักษาพันธุ์สัตว์น้ำในสระประจำหมู่บ้านกิจกรรมการรักษาศีลข้อสอง คณะกรรมการชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ ส่งเสริมสัมมาอาชีพกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองย้อมคลาม กิจกรรมการรักษาศีลข้อ สาม กิจกรรมการอบรมวิปัสสนากรรมฐานแก่เยาวชน และประชาชนเพื่อเสริมสร้างสุขภาพอนามัย และให้ความรู้เรื่องโรคเอดส์ โครงการวัยใสไม่ท้องก่อนวัยห่างไกลยาเสพติด กิจกรรมนำประชาชนทำวัดสวดมนต์ เจริญจิตตภาวนาทุกคืนวันพระช่วงเข้าพรรษาสามเดือน กิจกรรมการรักษาศีลข้อ สี่ การอบรมฟังเทศน์ฟังธรรมทุกวันพระ จัดอบรมเรื่องความรู้เพศศึกษากับวัยรุ่น กิจกรรมการรักษาศีลข้อ ห้า โครงการฝึกอบรมค่ายเยาวชนปลอดยาเสพติด กิจกรรมลานธรรม ลานกีฬาชุมชน เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงยาเสพติด กิจกรรมประเพณีวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนา ประเพณีและอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของหมู่บ้าน ด้านพระพุทธศาสนา ด้านศิลปะวัฒนธรรม ด้านอาชีพ ด้านภูมิปัญญา ปราชญ์ท้องถิ่นหรือบุคคลตัวอย่างของหมู่บ้าน หมวดที่ สี่ กิจกรรมการบูรณาการกิจการคณะสงฆ์และการสร้างเครือข่ายในพื้นที่ การส่งเสริมกิจกรรมของหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล หรืออบต.การจัดตั้งหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลหนองสังวัดศรีเจริญสุข การพัฒนากิจกรรมของหน่วยอบรมประชาชน แปด ด้าน ด้านศีลธรรมและวัฒนธรรม ด้านสุขภาพอนามัย ด้านสัมมาอาชีพ ด้านสันติสุข ด้านการศึกษาสงเคราะห์ ด้านสาธารณสงเคราะห์ ด้านกตัญญูกตเวทิตา ด้านสามัคคีธรรม การส่งเสริมการศึกษาและการเรียนรู้ของหมู่บ้าน การจัดการสิ่งแวดล้อมและขยะ ผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปที่สร้างรายได้ให้กับหมู่บ้าน การจัดตั้งสวัสดิการสังคมของหมู่บ้าน การเสริมสร้างเครือข่ายในพื้นที่ในรอบ สาม ปี หน่วยงานในการพัฒนาหมู่บ้านจำนวน สิบแปด องค์กร ครอบครัวต้นแบบรักษาศีลห้า นายนูนศรีแสน
ศีลห้าข้อ ธรรมห้าข้อ ถามใจ ทำได้สักข้อหรือยัง มีศีลสุขล้ำมีธรรมสุขใจ